เมืองไทยนะคะของเรานี่โรงภาพยนตร์เรียกว่าโอ้โหล้ำหน้าประเทศอื่นๆเลยนะคะเพราะว่ามีเรียกว่า lazy chair นะคะนอนสบายมีผ้าห่มมีคนมาเสิร์ฟขนมมีคนมาเสิร์ฟน้ำนะคะตอนนี้นะคะประเทศรัสเซียก็มีกับเขาบ้างนะคะร่วมมือกับ Ikea นะคะแปลงโฉมโรงภาพยนตร์ให้เป็นห้องนอนเลยล่ะค่ะ จะดีแค่ไหนนะคะหากเปลี่ยนเก้าอี้โรงภาพยนตร์ให้กลายเป็นเตียงนอนแสนนุ่มและได้นอนชมภาพยนตร์เรื่องโปรดพร้อมกับคนพิเศษในบรรยากาศเป็นกันเองเหมือนได้ดูหนังอยู่ในบ้านตอนนี้นะคะความฝันของทุกคนเป็นจริงแล้วค่ะเมื่อทาง Ikea นะคะแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังจากสวีเดนได้ออกแคมเปญ Cinema of Love ที่แปลงโฉมโรงภาพยนตร์ Kino Star Deluxe Cinema โรงหนังชื่อดังกลางเมืองมอสโกประเทศรัสเซียให้เป็นห้องนอนขนาดยักษ์ละค่ะ งานนี้นะคะทีมงานของ Ikea ก็ได้ถอดเอาเก้าอี้ทุกตัวของโรงหนังออกจนหมดเลยแล้วก็นำเตียง double bed รุ่นต่างๆของ Ikea มาติดตั้งไว้ 17 เตียงด้วยกันซึ่งทุกเตียงนั้นนะคะก็ยังมาพร้อมกับผ้าห่มและหมอนพร้อมให้บริการลูกค้าโรงภาพยนตร์ทุกคนซึ่งสามารถใช้บริการแบบมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นครอบครัวไม่เกิน 3 คนต่อ 1 เตียงแต่ถ้าใครมาคนเดียวทางโรงก็มีเก้าอี้โซฟาพร้อมหมอนนุ่มๆและผ้าห่มใช้บริการกันนะคะ โปรเจกต์นี้นะคะ Ikea ได้ไอเดียมาจากแบบสอบถามในแคตตาล็อกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่ถามลูกค้าว่าจะทำอย่างไรให้มีความรักอยู่รอบตัวเรามากขึ้น ซึ่งลูกค้าก็ตอบว่าให้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น Ikea เลยจัดแคมเปญที่จะเสริมสร้างความรักให้กับทุกคนด้วยการติดตั้งเตียงในโรงภาพยนตร์เพื่อให้ลูกค้าได้ทดลองใช้เตียงและสร้างความสุขในการชมภาพยนตร์มากขึ้นและจะส่งผลที่ดีต่อภาพลักษณ์ของ Ikea ได้ด้วยซึ่งแคมเปญนี้ได้สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาแคมเปญเตียงสื่อรักครั้งนี้นะคะไม่ใช่ครั้งแรกที่ Ikea ทำค่ะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการติดตั้งเตียงที่โอลิมเปียมิวสิคฮอลล์ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสมาแล้วซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่าต่อไป Ikea จะไปจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหนเป็นที่ต่อไป
Вы сможете рассказать, как сделать так, чтобы любви вокруг вас стало больше. Делитесь своими идеями и знакомьтесь с идеями.
แหมใครที่ไปนะคะก็อย่าเผลอหลับไปนะคะหรือทำอะไรไม่ดีไม่งามบนเตียงระหว่างดูหนังนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วกับ Hi So Happenings นะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกวันช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วจะทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามนะครับ
อาจจะหลับอะไรอย่างนี้ครับ
สบายไปหน่อย
<laughs> ดูหนังไม่รู้เรื่องเพราะว่าสบายเกิน
แต่นี่ผมงงเนี่ยนะว่าเจ้าของกินเนสเนี่ยภรรยาเป็นคนไทย
อ่า
เบียร์กินเนสอะผมเพิ่งรู้
เห็นพี่บอกว่าเป็นเบียร์แบบทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหแต่คอเบียร์ต้องรู้จักกันละกินเนสเบียร์ดำ
นี่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา True Visions Update ครับ